สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะคะ ตั้งใจฟังครูก่อนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือและสมุดวิชาคณิตศาสตร์ พร้อมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ เรามาเรียนกันเรื่องการตวงนะคะ เปิดหนังสือไปในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าการตวงเนี่ยคืออะไรนะคะ การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้นะคะ หรือเป็นการหาความจุของภาชนะ เครื่องมือสำหรับตวงเนี่ยมีหลายชนิดนะคะนักเรียน ในการตวงเนี่ยจะต้องเลือกเครื่องมือหน่วยการตวงให้เหมาะสมนะคะ และตวงให้ถูกวิธีนะคะ จึงจะได้ผลการตวงที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการตวงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตวงอะไรได้บ้างนะคะ การเลือกเครื่องมือในการตวงและหน่วยการตวงนะคะ การตวงของแห้งเนี่ยจะต้องใส่ของที่จะตวงให้พูนนะคะนักเรียน แต่ไม่ต้องกดให้แน่น แล้วก็ใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบนะคะ ดูในรูปที่หนึ่งนะคะ อ่า ข้าวเหนียวหนึ่งถังนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตวงก็คือถังนะคะนักเรียน เห็นไหมคะ เขาใช้ที่ปาดปาดนะคะ อ่า ต่อไป ข้าวฟ่างหนึ่งลิตรนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตวงก็คือเป็นลิตรนะคะ มีหน่วยเป็นลิตร ต่อไป แป้งสาลีหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตวงก็คือถ้วยตวงนะคะนักเรียน บ้านใครมีถ้วยตวงบ้างคะ บ้านใครที่ทำขนมนะคะ ต้องมีถ้วยตวงแน่ๆเลย สุดท้ายนะคะ ผงฟูหนึ่งช้อนชานักเรียนคะ ใครเคยเห็นช้อนชาบ้างคะ โอ้โห ครูต้องถามว่าใครไม่เคยเห็นบ้างใช่ไหมคะ ช้อนชาเนี่ยมีกันแทบทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ เราจะอาจใช้ในการตักน้ำตาลตักเกลือนะคะ เรียกว่าเป็นการตวงนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นการตวงของเหลวเราจะต้อง ตวงให้ถึงขีดที่กำหนดนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะมีปริมาตรบอกนะคะ อ่า อย่างเช่นถ้วยตวงนะคะ อ่า ถ้าจะตวงน้ำมันพืชหนึ่งลิตรนะคะ นักเรียนก็ต้องตวงตามสเกลข้าง ข้างถ้วยตวงนะคะ ก็จะมีขีดบอกนะคะนักเรียน ต่อไปน้ำหัวน้ำส้มสายชูห้ามิลลิลิตรนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีหน่วยลิตร มีหน่วยมิลลิลิตรนะคะ ดูขนาดนะคะนักเรียน ขนาดที่เป็นลิตรเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แสดงว่าลิตรเป็นหน่วยใหญ่นะคะ แล้ว หน่วยที่เป็นมิลลิลิตรเนี่ยขนาดเล็กนะคะแสดงว่ามิลลิลิตรเนี่ยเป็นหน่วยเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องลิตรกับมิลลิลิตรกันนะคะ อ่ากระบอกตวงนะคะใช้ตวงหัวน้ำส้มสายชูนะคะหรือของเหลวชนิดอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปเครื่องตวงน้ำมัน ร้านที่ใส่น้ำมันรถนะคะบางร้านเนี่ยอาจจะใช้ เครื่องตวงน้ำมันแบบนี้อยู่นะคะ เครื่องตวงน้ำมันเนี่ยจะตวงได้หนึ่งลิตรนะคะต่อไปมาเรียนรู้เรื่องหน่วยนะคะหน่วยก็คือ มีการตวงมีหน่วยเป็นลิตรและหน่วยมิลลิลิตรนะคะ การตวงเนี่ยเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้นะคะลิตรและมิลลิลิตรเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาตรของของเหลวหรือเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะนักเรียน หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะมาดูน้ำส้มคั้นหนึ่งลิตรนะคะใช้ถ้วยตวงนะคะหัวน้ำส้มสายชูห้ามิลลิลิตรนะคะน้ำนมข้าวยาคูสองร้อยมิลลิลิตรน้ำองุ่นสองลิตรนะคะอ่าบอกจำนวนแล้วก็ตามด้วยหน่วยในการ ตวงนะคะ คราวนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนรู้หน่วยในการตวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนเรียนรู้เครื่องมือที่ใช้ในการตวงอย่างเหมาะสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปดูแบบฝึกหัดของครูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะอ่ะเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการตวงให้เหมาะสมกับสิ่งที่กำหนดให้นะคะโดยเลือกข้อกอหรือข้อขอนะคะนักเรียน ดูในข้อที่หนึ่งนะคะแป้งสาลีนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าแป้งสาลีเนี่ยเป็นของเหลวหรือว่าเป็นของแห้งนะคะ แป้งสาลีเป็นของแห้งนะคะอ่าเราใช้ถ้วยตวงหรือกระบอกตวงดีคะ ไม่รู้นะคะนักเรียนตอบเองนะคะต่อไปยาแก้ไอยาแก้ไอเป็นของเหลวกระบอกตวงเนี่ยก็ใช้ตวงได้ใช่ไหมคะของเหลวช้อนชาใช้ได้ไหมคะ แล้วเราก็ดูความเหมาะสมนะคะใครกินยาแก้ไอเป็นกระบอกตวงบ้างมีไหม ไม่รู้นะคะนักเรียนคิดเองตรงนี้นะคะ ต่อไปน้ำมันเบนซินนะคะเราจะใช้ถ้วยตวงหรือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงดีนะคะอ่ะให้นักเรียนทำทั้งหมดห้าข้อนะคะลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะลงวันที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคาบนี้นะคะหากใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ